นะคะ เสียหมดนะคะ อืม พี่ต้องตื่นก่อนนะคะ พี่อย่าหลับลึก ธรรมะคืออะไร ธรรมะคืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พระธีระอะค่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ พี่ส่งของขวัญให้หน่อย ขอของขวัญหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอของขวัญให้หนูหน่อยสิ เออ คุณธีระ ธรรมะคืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คุณนะคะ <laughs> ธรรมะคืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ท่านน่ะ จบ โอ้เนี่ยรูปมัน รูปมันไม่สวย ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ใครใจดีส่งของขวัญให้หนูหน่อย เมื่อวานเหมือนคุยกับกระบือ อุ้ยแรงไปไปว่าใครเขาเป็นอย่างนั้น ไม่เอาค่ะ เราต้องสุภาพนะคะ อืม เราต้องสุภาพค่ะ เราเป็นสุภาพชน เราสามารถคุยกันได้กับทุกคน แม้ว่าบางคนเราจะไม่อยากคุยด้วยก็ตามนะคะ แม้ว่าบางคนเราจะไม่อยากคุยด้วยก็ตามค่ะ ส่งของขวัญให้หนูหน่อย กำลังจะหารูปไปลงอยู่ทุกคนแป๊บนึง กำลังจะหารูปสวยๆไปลงอยู่ อย่าไปว่าเขาเออ ทุกคนมีแต่คนพิมพ์ว่าธรรมะคืออะไรมา โอ้ย หลวงพ่อพยอมยังหนี เออ หลวงพ่อพยอมบอกกูไม่คุยด้วย กูไม่คุยกับมึงอะ กูเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า เขาจะพูดประมาณนั้นอะ เอาเวลาไปทำอะไรที่มีประโยชน์ดีกว่า หนึ่งปีมีกี่วันคะ <laughs> เออ อืม สรุปโลกนี้มีกี่วัน สรุปโลกนี้มีกี่วัน อุ้ยขอบคุณค่ะ พี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะอู้ทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะ ส่งของขวัญให้ดิฉันขอบพระคุณมากนะคะ ธรรมะคือธรรมชาติ เออ สวัสดีค่ะ เพิ่งมาดูครั้งแรก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบสิบดอกนะคะ ขอบคุณค่ะ อืม เจ็ดวัน โลกนี้มีกี่วัน เดี๋ยวนี้เอาไปโพสต์เดี๋ยวไปโพสต์เนี่ย โลกนี้มีกี่วัน ได้สูตรตกปลานิลหรือยัง มันคืออะไรอ่ะ มันมาจากไหนอ่ะคำว่าสูตรคำว่าสูตรตกปลานิลเนี่ยมันมาจากไหนอ่ะ ใครมันเป็นคนต้นคิดคำว่าสูตรตกปลานิลอ่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ สงบ อืม พี่แพรรี่ว่าอาจารย์เบียร์หล่อไหม ไม่ได้มองว่าอาจารย์หล่อหรือไม่หล่อ ไม่ได้มองถ้าเป็นแต่ก่อนน่ะ จะมอง เพราะว่าอาจารย์ใช่ไหมความสวยความงามมันต้องปรุงแต่ง แต่อาจารย์เขาไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาปรุงแต่ง จะมองเขาหล่อยังไง ความจริงก็คือความจริง อาจารย์เขาไม่ได้ปรุงแต่งตัวเองแล้ว เข้าใจไหม เออ เห็นไหมผิวเผลเนี่ยเขาปล่อยตามธรรมชาตินั่นคือคนปฏิบัติธรรมจริงๆ อาจารย์เขาคือคนปฏิบัติธรรมนะ เนี่ยที่ที่ดิฉันนับถืออาจารย์เบียร์อย่างหนึ่งก็คือเขาสอนธรรมด้วยแล้วเขาปฏิบัติธรรมด้วยเขาถือศีลแปด เขาถือศีลแปดนะ ศีลแปดเนี่ยมันจะเครื่องประเทืองผิวอะไรเงี้ยไม่ได้เลย ฉะนั้นจึงไม่ต้องแปลกว่าทำไมแต่ก่อนหน้าใสมากสมัยก่อนที่ยังเป็นแบบอันนี้อยู่อะที่ยังเป็นแบบ ร่างทรงอนู่นนี่นั่นอะเข้าใจเปล่า เข้าใจเปล่า ยังเป็นหมอดูอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาเขาดูแลตัวเองไงเขาฟิตเนสเขาบำรุง แต่ขนาดเขาเขาไม่ปรุงแต่งนะเขายังดูดีเลยเห็นเปล่า เขายังดูดีมากเลย เขาเป็นคนปฏิบัติธรรม อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่นุ้ยค่ะ อุ้ยกับคุณสวยมาก ใช่ป่ะ อืม ฉะนั้นจะไปให้มองว่าเขาหล่อไม่ได้หรอก ไม่มีความรู้สึกนึกคิดแบบนั้น ทำคอนเทนต์อะไรแบบแบบแบบแซวแบบน่ารักน่ารัก ก็เหมือนที่ดิฉันลงคลิปไง ดิฉันลงคลิปนะทำคอนเทนต์นะดิฉัน ที่ดิฉันอาจารย์เขาบอกว่าชุดสวยมากแล้วดิฉันถามว่า ชุดกับกับกับหนูใครสวยใครสวยกว่าอาจารย์เขาบอกว่าชุด <laughs> ช็อต feel แรงมาก ช็อต feel แรงมาก อืม ยิ่งกว่าไฟฟ้าหมื่นโวลต์ อืม สวัสดี สามพันหกร้อย คนนะคะ สวัสดี สามพันหกร้อย คนค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ส่งดอกกุหลาบให้หนูด้วย อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะลงอันนี้ ตั้งภารกิจใหม่เลยค่ะ อุ้ยเป้าหมายสำเร็จแล้วขอบคุณค่ะ เป้าหมายสำเร็จแล้วขอบคุณค่ะ อยากได้ปลาวาฬน่ะ ทุกคนอยากได้ปลาวาฬน่ะ ขอปลาวาฬตัวหนึ่งได้ไหมอะ ใดๆคือหนูจิ้นไปแล้ว อุ้ยขอบคุณค่ะ เนี่ยพี่คนนี้ส่งของขวัญให้เยอะมากเลยคือใครอะ ขอดูหน่อยสิ อุ้ยขอบคุณมากนะคะ สวยมากเลยอะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ส่งของขวัญให้หนูเยอะมากเลย โลกนี้มีกี่วัน อยากฟังนาคหลวงเทศ โอ้ยฉันดิฉันศึกมาแล้ว อย่ามาเอาอะไรกับดิฉันเลยค่ะ ปาฏิหาริย์สามดิฉันยังตอบไม่ได้เลย เขาว่าดิฉันตอบปาฏิหาริย์สามไม่ได้ ฉันก็บอกว่า อ๋อตอบไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นความรู้นักธรรมตี มันเป็นความรู้นักธรรมชั้นตีค่ะ ก็เลยลืมไปแล้วนะคะ ปาฏิหาริย์สามเขาว่าปาฏิหาริย์มีเท่าไหร่นางบอก ปาฏิหาริย์มีเท่าไหร่ แหม เอาความรู้นักธรรมตีมาถามปริญญาเก้านะคะ ก็ไม่ค่อยจะตื่นเท่าไหร่ อืม ที่นั่งงงเพราะสงสัย หนึ่งปีมีกี่วัน อืม หนึ่งปีมีกี่วัน ตอบครูมาค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ พี่ขอบคุณค่ะ พี่ขอบคุณค่ะ ตกลงเขาสึกไหมไม่ทราบค่ะ เขาจะสึกหรือไม่สึกเรื่องของเขาเถอะ ดิฉันไม่สนใจ ดิฉันไม่ได้สนใจตรงนั้น ฉันไม่ได้สนใจตรงนั้นค่ะ ว้าย พี่นุ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ย พี่นุ้ยขอบคุณค่ะ พี่นุ้ยขอบคุณสำหรับปลาวาฬนะคะ โอ้ยพี่นุ้ยคือเลิศอ่ะ พี่นุ้ยขอบคุณค่ะ ใส่ไม่ใส่วิกจำไม่ได้จริง แต่ว่าวันนี้ดิฉันอุตส่าห์เดินหนีดิฉันไปเซ็นทรัลมามีคนจำดิฉันได้ <laughs> เรียกดิฉันไปถ่ายรูปเลยดิฉันอายไม่ใช่อะไรดิฉันดิฉันไม่ได้แต่งตัวดิฉันก็ไม่ค่อยอยากถ่ายรูปเท่าไหร่มันไม่ค่อยมันไม่สวยไง โอ้ยขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะโอ้ยวันนี้คนส่งของขวัญให้เยอะจัง พี่ขอบคุณนะคะพี่อะไรเมื่อกี้พี่คนหล่อ ส่งอะไรให้หนูอะขอบคุณมากสวยๆมากขอชมเออ ขอนั่งไลฟ์เล่นนี้จนกว่าแบตจะหมดนะ ดูโหนกระแสอย่างอย่างฮาเลยธรรมะคืออะไรครับเออ อืม สวัสดีสา สวัสดีค่ะ อืม อะไรคือคนหูท่านงง สวัสดียามดึกสี่ทุ่มแล้ว วันนั้นขำพระบาปไหม หนุ่มขายทุเรียนหายไปไหนแล้ว <coughs> ถ้าจะถ้าจะเป็นอาจารย์เบียร์ต้องไปต่อแถวโอ๊ยเอาไปเลยค่ะมึงจะเอาคนที่จะบวชพระไปทำอะไร มึงก็ไม่ค่อยจะตื่นคนเขาจะบวชพระอยู่แล้ว เขาบอกเขาก็บอกแล้วว่าเขาเป็นได้ทุกอย่างยกเว้นเป็นผัวให้มึงเขาเป็นให้ไม่ได้ เออมีคนไปถามไหมว่าถ้าหนูรักอาจารย์จะเป็นไงไหมคะอาจารย์บอกว่าไม่เป็นอะไรแต่กูไม่รักมึงนะ <laughs> เยี่ยมมาก ยิ่งกว่าการไฟฟ้า ยิ่งกว่าการไฟฟ้าช็อตช็อตสุดฤทธิ์ <laughs> ไม่เป็นอะไรอืมอาจารย์บอกไม่เป็นอะไร อืม ถ้าหนูรักอาจารย์จะเป็นอะไรไหมไม่เป็นอะไรแต่กูไม่รักมึงนะ <laughs> อาจารย์ อาจารย์ก็ตรงเกินนะอาจารย์ก็อ้อมบ้างก็ได้ อาจารย์ก็อ้อมบ้างก็ได้อืออ้อมอ้อมบ้างอะไรบ้างอันนี้อาจารย์ก็ตรงเกินไป ตรงแบบไม่เลี้ยวเลย ขอสูตรตกปลานิลหน่อย อย่าพูดเรื่องผู้ชายนะคะไลฟ์นี้เราคุยธรรมะกันนะพี่ ไลฟ์นี้มีแต่ธรรมะนะคะมีแต่คนศึกษาธรรมนะคะเออ เรื่องผู้ชายต้อง เก็บไว้ก่อนนะคะอืม <laughs> สวัสดีครับแม่สวัสดีค่ะมากินกาแฟ ที่ไหนอะกินกาแฟตอนนี้แล้วจะนอนตอนไหนเนี่ย ขืนกินกาแฟตอนนี้ก็ไม่ได้นอนแล้ว พระถามว่ามีสติไหมไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะคนที่ไม่มีคือท่านค่ะ <laughs> โอ้ย คนที่ไม่มีคือท่านค่ะไม่ใช่ดิฉันอืม โอ้ยปวดขา ธรรมะคืออะไร สรุปแล้วธรรมะคืออะไร ธรรมะคือการปวดขาค่ะ ธรรมะคือการปวดขาค่ะ ตอนนี้ปวดขามาก โอ้ย อืม โอ้ย ปวดขา ปวดจริงนะไม่ได้ปวดเล่นเนี่ย อืม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เข้าจอเข้าใจให้หนูด้วยนะ เข้าจอเข้าใจหนูด้วย ขอบคุณสำหรับคำสั่งซื้อใหม่นะคะ รักพี่แพรรี่ค่ะ คุยธรรมะกับเจจ้อให้ดูหน่อย มันจะได้เรื่องเลยคุยกับเจจ้อ สามพันเจ็ดร้อย คนพี่อย่า อย่า อย่าลืมกดติดตามช่องให้หนูด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามช่องให้หนูหน่อยนะ สอง สองแสนกว่าใจที่เคาะอยู่ อืม อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยเด้อ กดติดตามช่อง กดติดตามอะไรไป สวัสดีค่ะคุณแพรรี่ สวัสดีค่ะ พระเขาไหวไหมครับ ไม่ทราบค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อืม ขอบคุณสำหรับ mini heart นะคะ คุณโรส เออ ขอสุดตกแปดนิดหน่อย ตามมาจากโหนกระแสค่ะ แพรรี่รู้จักตั้มไหม อย่าไปพูดถึงเขาเลย อืม เขาก็ ทุกคนก็ต้องต่อสู้นะคะ เพื่อความบริสุทธิ์ ถ้าคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์ก็ปกป้องไป สู้ไป ทำอะไรมาทำไมปวดขา ดิฉันเป็นคนแบบไม่รู้ที่ท่านนั่งแบบท่านานๆไม่ได้อะ ตะคริวมันกินอะ เป็นคนตะมีตะตะคริวกินขาง่ายนะ ง่ายมากเลย เป็นเพราะอะไรทุกคน แบบนั่งท่ายิ่งทับขานะ นั่งแบบนั้นแป๊บเดียวไม่ต้องนานมากหรอก รู้สึกแบบตะคริวมาเลย มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ ทำไมตะคริวมันมาง่ายจัง อืม ขาดวิตามินก็กินนะ บำรุงนะ ก็บำรุงนะคะ บำรุง บำรุงวิตามิน บี วิตามินอะไรก็บำรุง เหรอ ยังกินวิตามิน บี เหรอ ก็บำรุงอยู่นะ เหรอ ขาเหน็บชาง่ายมาก แคลเซียมเหรอ เออ ไม่รู้ แคลเซียมต่ำ เอาตายหาแล้ว แคลเซียมต่ำเหรอ ต้องกินอะไรอะ ขาดแมกนีเซียม โอ้ยตายละ ดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยวันละสองลิตร <laughs> สองลิตรเลยเหรอ ดื่มน้ำน้อยหรือเปล่า อ๋อ ไม่ทราบค่ะ ต้องกินผลไม้เยอะๆ หมอให้กินสปอนเซอร์ ต้องนวดค่ะถึงจะหาย แพรรี่น่ารักจัง อืม ออกกำลังกายบ้างค่ะ เออ อันเนี้ยหนักเลยไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ดื่มน้ำมากท้องอืด มามานวดค่ะ คุณแพรรี่น่ารัก เออ เอาอาจารย์เบียร์ผมไปนั่งขำได้ แกใจเย็นมากเลยนะวันนั้นนะพระด่าแก แกก็ขำอย่างเดียวเลย ยิ้มสู้อ่ะ แกยิ้มสู้อย่างเดียวเลยนะวันนั้นน่ะ ยิ้มสู้อย่างเดียวเลย อาการหนักกุ้งแห้งขายแพงไหมก็ไม่เท่าไหร่นะพี่แต่มันเป็นพรีเมียมอ่ะพี่ลองไปกดในตะกร้าดูได้ ก็ราคานิดนึงแต่ว่าดิฉันขายของเกรดดีไง ดิฉันขายของเกรดดีก็จะให้มันราคาถูกก็จะยากนิดนึง ขายของเกรดดีอะพี่มันก็นิดนึงเนาะราคา ราคามันก็นิดนึง ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ส่งของขวัญให้หนูได้นะ สามพันหกร้อย คน ส่งของขวัญให้หนูได้นะจ๊ะ อาจารย์เบียร์น่ารักใช่ใช่ เดี๋ยวนี้ไปครูบาอีกแล้วตอนนี้ครูบาเฮงมาอีกแล้วนะครูบาเฮง ครูบาช่วยหมูเด้งด้วยมาอีกแล้ว อืม ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย น้องแพรรี่สบายดีนะสบายดีค่ะสบายดี ทุกคนสบายดีไหมคะ ผมจะลองปีนเสาไปคุยกับเทวดาดูเอออันนี้ก็หนักนะคะพระประหลัดยังไม่จบ รอดูค่ะว่ามันจะเป็นยังไงมันต้องมีทุกอย่างมันต้องมีบทสรุป ทุกอย่างต้องมีบทสรุปค่ะรอดูเลยว่า สุดท้ายแล้วทุกอย่างจะเป็นยังไง ประเทศนี้คนดีอยู่ยากนะธรรมะคืออะไร สวัสดี สามพันห้าร้อย คนนะคะ เขาจะสึกแล้วจริงไหมไม่ทราบค่ะ โดนขับออกจากสำนักสงฆ์แล้วเออธรรมะคือคุณากรธรรมะคือคุณากรค่ะไม่ต้องไปคิดเยอะ ธรรมะคือคุณากรตอบให้นะคะส่วนชอบสาธรดุจดวงประชีพ ดุจดวงประทีปชัชวาลแห่งองค์พระศาสดาจารย์ส่องสัตสันดานสว่างกระจ่างใจมนธรรมใดนับโดยมรรคผลเป็นแปดพึงโยน อะไรวะ ธรรมใดนับโดยนับมรรคผลเป็นแปดพึงโยน อีก อะไรวะอะไรก้าวทั้งนฤพานสมญาโลกอุดรพิสดารอันลึกโอฬารพิสุทธิพิเศษสุดไซอีกทำตนทางคันไล นานขนานคันไคปฏิบัติปริยัติเป็นซอง อืม <laughs> ไม่ได้ท่องนานลืมไปหมดแล้ว ลืมไปหมดแล้ว ทุกคนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วเพราะว่าแบตมันจะหมด แบบนึง เอานี้ไปล้างก่อนอันนี้ไปแช่ก่อน เพิ่งไปซื้อของมา มาอยู่หลังบ้านครับวันนี้พ่อไม่อยู่ พ่อไม่อยู่ก็เลยมาอยู่หลังบ้าน ดามนอนนะลูกอ่ะ หนูนอนนะลูกอ่ะโอ้หนูนอนนะลูกอ่ะเฝ้าบ้านนะลูกเฝ้าหลังบ้านนะครับไม่ดื้อนะดามนะ ไม่ดื้อนะลูกเออนอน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  อืม นอนนะเฝ้าบ้านนะเฝ้าหลังบ้านนะ มืดตื้อเลยทุกคนดูดิ ต่างจังหวัดอะ ต่างจังหวัดอะ ต่างจังหวัดอะพอมืดมาแล้วก็พอ พอดึกมาแล้วก็เงียบมาก บ้านใครบ้านมัน ไม่ค่อยวุ่นเขาไม่ค่อยยุ่งวุ่นวายกัน เห็นปะ บ้านใครบ้านมัน บ้านใครบ้านมัน ทุกคนส่งของขวัญให้หน่อยนะ เข้าบ้านแล้ว ซื้อนี้มาให้แม่ด้วย